มาแปรโยนปิงปองเก็บจานจานใครหมดก่อนนะคนนั้นชนะนะจ๊ะมาเลยจ้า
โอเคเอา
มา
โอ้โอ้กินซ้ำนี่นึงใครกินบ่ได้บานนี่
โอ้
ฮะ
ก็ธรรมดามา
ไปจังสี่ก็ได้ด้วยเอา ปาด
เย้ ได้เสยจ้าได้เสย
โอ้
เอาสิย้อนเหรียญอยู่นี่
สมาธินะคะ
เอา
โอเค มาใจเลี่ยน
เขาใส่ก็ได้ตัว
โอ้ เป็นกินไก่
กินไก่บ่ได้ กินไก่บ่ได้ก็สิกินไก่นี่ล่ะค่ะมา เออเอา โอ้ย
กินไก่ไม่ได้กินไก่ไว้ก่อนก็ได้นะคะเดี๋ยวค่อยมาเก็บ
แมนค่ะไปลูกไป
โอ้
ท่องเรียน
ได้เสยนะคะได้เสยจ้า
ได้เสยก็ได้เสยมา
อุ้ย เอ้ยได้เสยเด้อได้เสยได้เสยเด้อ เอ้ย
เอา
โอ้ได้เสยเธอก็ได้เสย
มาเสยก็เสย
เฮ้ยได้เสย ได้เสยเด้อได้เสยแล้ว
อีหยังวะ ป้าต้องเรียนเหรียญบ่กี่ใบ ไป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 ลูกไปไป
ไปไป
โอ้
โอ้
ออกเฉย
อุ้ย
ข่อยย้อนไก่ข่อยบ่ได้กินดอกเลี้ยนไปมันจังซี่ล่ะไป
โอ้ได้เสยได้เสยได้เสย
อ้าว เจ้ากินที่ไหนของเจ้าวะ
เข้าเสย อุ้ยเข้าเสยเข้าเสย
ว้าว อีหยังวะ
เฮ็ดจังไดก็ได้เนาะอยู่ใกล้ๆอย่า ไปเถอะไป
เขาเฮ็ดจังไดก็ได้เนาะเขาว่า
เฮ็ดเสยเข้า
เอา
อะไรมันจะแม่นขนาดนั้น
เสยเด้อ เข้าเสยเด้อ
เขาเฮ็ดจังไดก็ได้ค่ะ
ดอกเข้าเสยน่ะเห็นบ่เข้าเสยเด้อ
อีหยังวะ
จังใดก็ได้
ตามไม่ทันนะยายเป
โอ้ออกเสย
แล่นออกมาหยัง
ออกเสย โอ้
เล่นเจ้าก็ไปได้วะ กินไก่บังกันนะ
โดด
เออ
ยายเลี่ยนเหลือไม่เยอะแล้วนะยายแปรต้องรีบเร่งแล้วนะคะ เบาๆจ้าเขาชอบมือเบา
เอา
โอเค
เออ
เอ
ย
เข้าเสย
มันบ่เข้าเสือนี่แล้วของข่อยนี่
เข้าเสย
ยายแปรต้องรีบแล้วนะ
โอ้ย
อ้าน
เข้าเสยเข้าเสยเด้อเข้าเสยเห็นไหนเข้าเสยเนี่ยเห็นบ่ เห็นบ่
เป็นไหนพะนะ
เป็นไดเขาสิเข้าเสยเด้อ
ข่อยสิกินไก่ข่อยยังกินบ่ได้เลยนี่
โยนเลยก็ได้ค่ะเบาๆ ขอแค่ลูกเข้าจาน
จ้า
นั่นละ
ไปเรียน
เก็บไก่เนาะ ดึงดึงดึงเข้าลูก จะออก
โอ้
เออเข้าเสยตัวละเข้าเสย
หรือว่ายายแปรจะตามมาตีทัน
โอ้เฮ็ดเป็นเนาะเข้าได้เข้าเสย บ่ตรง
ว่าตรง
บ่ตรงเลย เข้าลูก โอ้ยอย่าออก โอ
โอ้ สามต่อ้สาม
ปาดคือเฮ็ดเป็นว่ะท่านเสย ท่านเสย เข้าลูกเขาโอ้ยโอ้ยเข้าเสยเห็นบ่เข้าเสยเลย
บัวล่ะ
โอ้เข้าเสยปาดเธอคือเฮ็ดเป็นแท้
เข้าเส ย เข้าเสยพี่น้องเข้าเสย
เข้าเข้าเข้าลูกเขาจะไปเข้าของเพิ่น
ว้าในเขาของเขาเด้อ
เข้าของเพิ่นมาได้เด้อลูกเด้อ
มาเหลือคนละสองจาน
เข้าเสย
เข้าไปลูก
เอา
ตำลูกตำเข้าไป โอ้ยคือไปสั่นเนาะ ดึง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 เขา ออกเห็นอย่าง
โอ้ของข่อยกินคางเว้ย
เขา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  เข้าเสยเข้าเสย เข้าอยู่
ข่อยมาสร้างทาเขาเสยแท้เนาะ
เข้าแล้ว
เขาแล้วเขาแล้วติเลียน
เข้าแล้วแป ดองดองบุนะ
ดอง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 
โอ้ย โอ้ โอ้ย
แห้งหน่อยแห้งกินยากบัดนี้ ปวด
ใจเย็น เฮ้ย
เอาเอาเอา อุ้ยเข้าเส
ปาด
ย มีเหลือคนละจาน
ตื่นเต้นยังเจ้าน้ำข่อยมาแล้วตัวข่อยบ่ได้โอ้โห
เข้าลูก นี
โอ้เหลืออันเดียวกันเลยอ่ะเฮ้ย
่ โอ้ย
เหลือจานเดียวกันเลยอ่ะอะไรจะขนาดนั้น้คะ
โอ
แรงไปค่ะแรงไปเล็งให้ตรง ให้น้องเด้งบ่อยๆ มาอีก ปัดทุส
โอ้ย เข้า
เสียวอ่ะ
เว้ยบ่ฮอด
อุ้ย
อุ้ย โอ้ยบ่ซื่อเลย
เล็งดีๆค่ะยายเลียด
อุ้ยเข้า
มันเป็นน้ำเจ้าห้องนี่แหละมันเลยบอกเขา
โอ้ยมันบ่ตรงมันเลยบ่เข้า
อุ้ยเขา
โอ้
ยายเลียนเอาตะกร้ามาทางนี้ก็ได้นะคะถ้าถ้าเคียงโอเค อย่าแล้วเคียงอ่ะนะ มา
โอ้ ไปลูกไปตรงๆนะเข้า
โอ้เปลี่ยนมุมตะกร้าเสียวเลยเว้ย
เกือบแล้วเกือบแล้ว ว้ายคือไปยังสันคือบ่ตรง
อ้าว เฮ้ยเฮ้ยโอ้
เข้า
กระเด็นกระดอนออก
มวยเนาะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะเหลือคนละหนึ่งนะ
เอาสิไปเข้าจานเพิ่นตินะนะ
อ้าว
ไปบ่ฮอดดอกเรียน
เอา เอามันคือไปอย่างสัน
ลูกเดียวมันกินยากแท้
แล้วสิทาลูกฟุกอย่างเดียวเลยได้ยายเหรียญ
ดองดองดองเข้าลูกเข้า
ไม่แน่นะเพราะว่าแมงอันเนี้ยฟุกบ่อย
เอา
อุ้ย เฮ้ย
ไอ้ไอ้ เลียนออกกันอย่าง
เสียใจ
น่าจะอยู่
เสียใจมาก
โอ้ยมันเป็นอย่างขึ้นมาทางนี้เนาะเรียนเลย
เฮ้ยบอกเขา
เข้าให้มันแล้วซัดนั่นนั่นแบบแบบ
ไปเข้าซะ
โอ้ย
เข้าเข้าลูกเข้าเข้าดู เข้าดู
อ้าวเป็นอย่างคือกินข่างเนาะ
อืม
ใจเย็นเรียนใจเย็น ขอยสิตบสองลูกนี่เข้านี่ มันที่เข่าคอยบ่นี่มันก็เข่ายากเถอะ ไม่แน่
ดองดองดองเข้า
ไม่แน่
เปลี่ยนบ่ไหว
หืม
เปลี่ยนจานบ่ไหว
มัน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 ลาดดิ
มันลามันขึ้นบ่ได้ บืนขึ้นบ่ได้
เออโอ้ยไปจากกัน
ต้องต้อง
มึงกันนะ
โอ้
เอาออกแต่มองหัน ค่อยเป็นอย่างวะเดี๋ยวเดี๋ยวตีเขาไปรถนั่น
เอาเอาเอา
ไปกองข่อยอาญาอยู่นั่นเอ้า
เข้า
เอาไปแต่ไปโยนไปทางนั้นกลับไปทางนี้
จานเดียวนี่เจ้าคือเขายากแท้ เข้าเข้าเด็ดเด็ดเด็ดเข้าไปวิ่เบือดบ่ขึ้น
มันไม่เด้งค่ะถ้ามันเด้งอาจจะเข้าเมื่อกี้ โอ้กินยาอีหลีจานสุดท้ายนี่
เข้าดู เต่า
เอาเลยเรียกมาเนี่ยเอาเรียกมาเนี่ยเริ่มมีอารมณ์เลยเรียกมาดิ เอาแล้วมาดิ
เข้าเด้อสิเข้ากับเข้าเด้อแม่เอ้ย
โอ้
เข้าเด้อเป่าเข้า
มันตีอย่างเดียว
เข้า เป็นอหย่างของเจ้าวะ
ไปตัวเทียบตัวเดียนคือบ่มีลมเดี๋ยวนี้
เข้าดู
ห่วย
เข้าเบิ่งดู
กินยากกัน เจ้าย้อนมาใส่ข่อยหยังกระรอกกระเดียแท้เดี๋ยวนี้
แห้งไป ใจเย็น
อืม
มาเหลือลูกสุดท้ายแล้วนะคะเอาดีๆเอาดีๆใจเย็นอย่าใจร้อนเดี๋ยวมันไม่เข้า
เข้า
เข้าทำไม
<laughs> ได้แล้ว
เนี่ย
เดวเดวแต่เดวเดวแต่เดวแต่เดวโอเคมาลุ้นรางวัลกันเลยค่ะ
เขาได้เว้ย
เฮ้ยเนาะว่าไปสิว่าเขา
ตันผู้รู้อยู่
มาจ้ะมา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 
มาอย่าเอามาได้ลูกหลอกเธอ
โอ้ยกับว่าอยากได้ละเธอ
มา จกเลยค่ะ
จ้ะมาเลย หลอกมาอีก
<laughs> เจ๊แปรค่ะ
เจอหลอกอีกแล้ว เออ มา
โอเคมา
กรรมการสีเหลือง
ยิ้มเลยค่ะ
กรรมการสีเหลืองจงจงห้าร้อยไว้ให้กรรมการหน่อยนะ
เอา
เอาสีชมพูกับสีเขียวเอาสีเขียวก่อนจ้ะ
ห่วยจะมาเอาดูเลย ว้าย
ว้า ยยี่สิบบาทค่ะ ว้าย แตกแล้ว
หมูกระทะเลี้ยงหมูกระทะเลี้ยง
แต่เดวแต่แต่
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอา
แต่เดวแต่แต่ เสียบาท
เอา
ได้สามสิบบาทจ้า
ยายแปรค่ะยายแปรสีอะไรคะ สีม่วงจ้ะ สีม่วงค่ะ ลงสุดเลยได้ไหม โอ้
ไปเรียนไปเรียนห้ามือแรงต่ำต่ำ
ไว้ไว้